เล่นเอาฮาไม่ใช่เล่นเพื่อเอาผ่าน สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็มีกับผมคุณเดิมในรายการ Call Me Petchy นะครับก็ในวันนี้นะครับเรามาเล่นกับเกม Slendrina X อ่า X เหรอเออ เออ ก็เฮี้ยแหละเออเรามาเล่นโหมดอะไรกันดีวะ Easy อยู่แล้วกูหรือเปล่าชิบหายกด normal ไปนี่วะ โอเคคุณผู้ชมครับเราเกิดมาในห้องอะไรก็ไม่รู้นะครับคุณผู้ชมครับเหมือนกับจะเป็นคุกคุกคุกใต้ดิน เอ่อคุกใต้ดินนะครับ อุ้ยเหี้ย อุ้ยเหี้ย คุณผู้ชมเมื่อกี้ผมขอโทษนะผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ ขอโทษจริงๆครับคุณผู้ชม ผมไม่ได้ตั้งใจด่านะคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมขอโทษจริงๆเก็บอิฐก้อนหนึ่งแน่ๆแล้วก็มาทุบไอ้ตรงนี้เหรอทำไมมึงไม่ใช้ตีนอะไรถีบก็ได้นะเอาจริง เออประตูเจ็บอ้าประตูเจ็บอ้า อ้าประตูเจ็บ เปิด ในข่าวมันจะมีแมปด้วยปะในเวอร์ชั่นนี้คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอุ๊ยห้องหาอะไรวะเนี่ย เฮ้ยห้องอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เข้าได้ด้วยนะ อุ้ยห้องนี้แม่งมืดชิบหายเลยห้องพวกนี้มึง โอ้โหมืดมาก ขอปรับการหันหน้าจอก่อนนะเฮ้เออมึงจะได้แบบแห่กูไม่ได้ไง ฟึบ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 ววิชาโจมตีสเลดิน่านะครับทุกคนต้องมีวิชานี้ติดตัวไปจะได้ผ่านเกมง่ายๆ แล้วตอนนี้กูอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ เฮ้ยไอชาย กูแป๊บนึงขอดูแมปก่อน อ๋อฮะ อ๋อฮะมันจะมีเอ่อทางสองทาง ฟึบฟึบทุกคนคงจะงงว่ากูฟึบเชี่ยอะไรอยู่นะครับก็ไม่เป็นไรนะ ฟึบฟึบแล้วก็มีตรงฝั่งขวาสุดถ้าเราเลี้ยวขวาสุดก็จะเป็นบันได โอเคเอาทางที่ง่ายที่สุดก่อน เฮ้ยมึงใช่เหรอวะ อ่าถ้ากูไปตรงนี้จะใกล้กว่า โอเคงั้นกูไปฝั่งนี้แล้วกัน มึงอย่าเพิ่งมานะ โหห้องมึงโคตรมืดเลย โหไอ้ชาย มืดจัด เฮ้ไม่มี เฮ้ยมืดจริงๆไอ้ชายแต่ตรงนี้มีห้องฟึบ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 โอเคผมไม่รู้มันจะมีอินมิสตัวไหนดักรออยู่หรือเปล่านะ โอ้โหแม่ง เฮ้ย ชีส ชีส มึงมาอะไรตรงนี้ เฮ้ยทำไมมันมาไวจังวะ เฮ้ยเชี่ยมันเข้าน่ากลัวเลยโอ้โหโอ้โหโอ้กูไปกูไปปิดก่อน อุ้ยโอ้โหสลีน่าอีเวนแมงมุมไม่ต้องมา เฮ้ยเชี่ยแมงมุมน่าจะมาได้ว่ะคุณผู้ชมผมไปก่อนผมไม่อยากยุ่งกับแม่งนะ อุ้ยอย่าพึ่งกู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 แบบ กุญแจหนึ่งดอกกุญแจหนึ่งดอกอย่าพึ่ง อย่ามานะอย่ามานะอีเวนอีเวนอย่ามาอย่ามาปิดประตูด้วยแฮ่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  แฮ่กูร้องหำอะไรของกูเนี่ยโอเคคุณผู้ชมตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ปิดประตูสิไอ้โง่ประตูอะปิดปิดเป็นไหมเออ ไอ้ไฟปิดประตูด้วยดิ กูอยู่ไหนวะ กูต้องเดินกลับแล้วสินะ จังหวะนี้สินะที่ฉันจะต้องเดินกลับแล้วอีหนูอย่านะไอ้แมงมุมเวนเดี๋ยวกูร้องเพลงสไปเดอร์แมนรอมึงเลยเฮ้เฮ้ โอเคโอเคเราจะไปตรงไปจะมีอีกทางหนึ่งจะมีอีกซ่องหนึ่งคือฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายก็จะมีประตูอีกสามบานดีนะกูจำได้กูจำได้อีสเลนดิน่าอีเวนมึงไม่ต้องมาตรงนี้แอบได้ เย็ดเคเปิดมาเจอสเลนดิน่านี่กูจะขำให้ แต่กูขำไม่ออกแล้ว
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
แล้วว้าพงอุ้ยเวนไอเวนนี่ มึง มาเด็ดหัวกูเลยไหม เฮ้ยเฮ้ยเสียงหำอะไรวะ ชิบหายแล้วมันต้องเป็นการเรียกส้นตีนอะไรมาห้องนั้นแน่ๆเลยใช่ไหมมึงจะเรียกอะไรมา ปิด โอเคโอเคขออยู่ห้องนี้แป๊บนึงได้ไหมกูขอแอบในนี้สักแป๊บนึงขอแอบตรงนี้แป๊บนึงโอเคดูแมปแป๊บนึงนะ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเดินเฮ้ยเรา ใช่กูต้องขึ้นชั้นสองใช่ไหม เวนกูต้องขึ้นชั้นสองสินะ เฮ้ยเดี๋ยวกูเปิดประตูแล้วเหรอวะ ฟึบฟึบไหนได้ข่าวว่ามันจะมีตัวละครทั้งหมดกี่ตัววะ สามตัวไหมแฮ่แฮ่ไม่ดิมีแมงมุมมีอีลีฟแล้วก็มีสลีน่าแล้วก็มีไอยายเฮ้ยไอไอแม่อุ้ยไอสัตว์เอ้ยมึงมาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยมึงให้กูพักผ่อนไม่ได้เลยหรือไงแมงมุมเวน โอ้โหมึงจะตามหาพระแสงอะไรนักหนาวะกูถามจริงเหอะ มึงอยู่แบบสงบสงบเป็นไหม อ่ะกูจะตามมึงมาเนี่ยกูตามมึงมาฟึบฟึบอ่ะสเลน่ามึงไม่ต้องมานะ มาไหมเออมึงมานี่เดี๋ยวกูวนที่เดิมเนี่ย เปียโนไงอุ้ยเชี่ยอุ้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 ยหลังกูหลังกูเลยหลังกูอุ้ยคุณผู้ชมปิดไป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 โง่โง่ตามมาไม่ได้โง่โอเคเดินตรงไปเลี้ยวซ้ายสุดเออตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายสุดเลยครับคุณจะเจอกับบันได บันได บันไดแห่งความจริง หวังว่าอย่าเพิ่งเจออีลิฟอะไรนั่นเลยนะ Slendrina มึงก็อย่าเอ๋อขอร้อง อย่าเอ๋อเข้าใจปะ ตรงนี้จะเป็นบันไดครับใช่ บันได บันได บันไดโอเคโอเคใจเย็นๆแป๊บหนึ่ง ทางมันเหมือนเดิมใช่ไหม โอเคกูไปฝั่งนี้ก่อนก็ได้ถ้าทางมันเหมือนเดิมนะ อย่าเพิ่งเจอไออุ้ยเชี่ย อย่ามีแดกคูล่านะเว้ย อุ้ยชิบหายประตูล็อก อย่าเพิ่งมีกูยังไม่อยากเจอไอ้แดกคูล่า อุ้ยเชี่ยโอ้โหแมงมุมพ่อมึงมึงจะมาอะไรกันนักหนาวะ แล้วแมงมุมแม่งตามไม่เลิกด้วยไอ้ชายกูบอกเลยแม่งตามกูมาเรื่อยๆเว้ย แม่งตามแม่งหยุดเลิกแม่งเลิกตามไม่ เป็นเว้ยอุ้ยชิบ หายอู้อุ้ยเชี่ยโอ้โหกี่ตัวสองตัว สองตัวเลยมึงโอ้โหสองตัว โอ้โหนี่ normal ใช่ไหมเนี่ย อู้สองตัวเลยเหรอวะมึงจะตามกูไม่เลิกใช่ไหมแปลว่าทางเดียวที่กูจะแอบได้นั่นก็คือ คือกูจะต้อง เอ่อแอบอยู่ในตู้ใช่ไหม โอ้โหอีเวนเอ้ยมึงตามกูไม่เลิกจริงๆด้วยห้องนี้มีตู้ห้องนี้มีตู้ปิดประตูก่อนแล้วก็แฟบ ฮิฮิ มันจะมาตรงหน้านี้ไหมครับคุณผู้ชมครับ มาหรือไม่ มาหรือไม่ เจ้าไม่มาใช่ไหม แป๊บนึงเพื่อความแน่ใจเรารอสักเดี๋ยวดีกว่านะครับผมรู้สึกอีแมงมุมนี่มันจะสุ่มเกิดนะ มันไม่ได้เป็นการแบบอ่าไล่แบบมีตัวเดียวแล้วไล่ตามเรามาเรื่อยๆมันเป็นการสุ่มเกิดฉะนั้น เราจะต้องระวัง โอ้ อ้า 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 อ้าอย่า อ้า อ้าอ้าเหี้ยเรือคุล่าอ้ากูเจ็บอ้า อ้าเลิกตบกูได้แล้วอ้ากูจนมุมโอ้ยมึงเป็นนักมวยไงเฮ้ยไม่เห็นว่า เฮ้ย อ้า เฮ้ยถ้าเราแอบอยู่ตรงเตียงนอนมันจะไม่เห็น ฮิฮิ แล้วกูจะไปไงเนี่ยสนุกเลยกูกูจะไปไงเนี่ย เฮ้ยเอาว่าเตียงนอนขลัง เข้าใกล้ไม่ได้กูถามหน่อยนายชื่ออะไรเอ้ยอย่าอย่าหยุดตีกูได้แล้วเฮ้ยรู้สึกมันเดินเข้ามาไม่ได้นะ เฮ้ยจริงมันเดินเข้ามาแถวนี้ไม่ได้อาณาเขตตรงนี้เป็นอาณาเขตต้องห้ามโอ้ไอเส้นสีดำๆนี้แน่เลยที่ห้ามนายเข้ามาใช่ไหม ฉันอยากจะรู้นะกูนะ อย่าโอ้โหเชี่ย อ๋อโอ้ยเดินเดินติด เฮ้ยกูแอบเข้ามาในนี้อีกรอบหนึ่งอะเชี่ยกูไปแล้วไอ้โง่กูไม่ให้มึงตีกูหรอก ประตู ประตู
เจ็ดเค
ผมขอ